ส่วนข่าวต่อไปชาวบ้านย่านเจริญนครร้องทุกข์เลยนะคะเจอคนร้ายเนี่ยทำทีเหมือนกับเป็นพนักงานส่งอาหารแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าเป็นคนเข้ามาขโมยอาหารที่แขวนเอาไว้ซะเองนะคะโดยที่มีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ค่ะกล้องจับภาพช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้จะเห็นชายอายุประมาณ 25-30 ปีนะคะขี่รถจักรยานยนต์ Honda Wave สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมีหญิงสาวนั่งซ้อนท้ายมาด้วยนะคะโดยเข้าไปที่ซอยเจริญนคร 14 ถนนเจริญนครแขวงคลองต้นไทรเขตคลองสานกรุงเทพมหานครก่อนจะขี่รถมุ่งตรงไปจอดที่หน้าบ้านผู้เสียหายคล้ายกับรู้ว่ามีอาหารมาส่งและแขวนไว้ที่ประตูนะคะแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยยังไม่ได้ลงมืออาจจะเพราะเกรงถูกจับได้เรียกว่าชั่งใจอะค่ะจะเอาหรือไม่เอาดีนะคะแล้วก็เปลี่ยนใจนะคะขี่รถออกไป ผ่านไปประมาณ10 นาทีปรากฏว่าคนร้ายวนรถกลับมาอีกคราวนี้เนี่ยไม่มีคนซ้อนท้ายแล้วนะคะแต่จังหวะที่จะลงมือบังเอิญนี่มีพนักงานส่งพัสดุขี่รถมาจอดใกล้ๆเลยพอดิบพอดีเลยค่ะ
อืม ค่ะ อย่างกะรู้เลย
เหมือนรู้คนร้ายเลยไม่สามารถลงมือได้อ้าวขี่รถออกไปอีกเป็นรอบที่2สักพักก็กลับมาคราวนี้ค่ะทางสะดวกแล้วนี่นะคะลงไปหยิบถุงอาหารเป้าหมายหลบหนีไปหน้าตาเฉยเลยมีภาพตอนที่เดินมาหยิบถุงอาหารของเขาด้วยนะคะทีมข่าวเนี่ยไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านคือนายอัควัฒน์โภคาธิคมบอกว่าหลังเกิดเหตุไปแจ้งความกับตำรวจแล้วค่ะวันเกิดเหตุสั่งอาหารจากร้านเจ้าประจำนะคะมีกุ้งดองแซลมอนดองไข่ดองซีอิ๊วรวม599
ค่ะ
บาทเจ้าของร้านก็ขี่รถมาส่งให้ที่บ้านแขวนไว้หน้าประตูแล้วก็โทรศัพท์มาบอกว่าอาหารเนี่ยแขวนไว้ให้หน้าประตูแล้วนะแต่เจ้าของบ้านเนี่ยทำธุระอยู่ในบ้านนะคะ15 นาทีต่อมาอ้าวจะออกไปหยิบอาหารกลายเป็นว่าไม่เจอแล้วค่ะโทรไปถามเจ้าของร้านก็ยืนยันส่งอาหารให้เรียบร้อยก็เลยเนี่ยค่ะมาเปิดกล้องวงจรปิดดูถึงได้รู้ว่าถูกคนร้ายมาขโมยไปและเชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้งด้วยนะคะ
มีเหตุการณ์เตือนภัยนะคะ